เจอกันอีกครั้งนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านตัวเองแล้ว วันนี้ก็ได้ตัดสินใจพูดอะไรบางอย่างไป เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญกับชีวิตผมแล้วก็ยิ่งใหญ่กับชีวิตผมพอสมควร ยังคงพูดไม่ได้ตอนนี้นะครับว่ามันเป็นอะไรที่ผมพูดไปแต่ก็สิ่งที่ผมพูดไปก็ทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แล้วก็เห็นพ้องต้องกัน วันนี้ผมก็จบลงนะครับ อย่างค่อนข้างจะยาวนานแล้วก็ลำบากใจพอสมควร แต่ชีวิตของทุกคนมันก็ต้องเดินต่อไปอะ มันจะทำยังไงได้อะ โลกมันยังไม่เคยหยุดหมุนเลย ทุกสิ่งมันก็ต้องมีทางออก ผมหวังว่าทุกคนคงจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เหมือนกับผมแล้วกันนะฮะณวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำก็คงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนนะครับ ผมหวังว่าทุกๆคนคงมีทางออกที่ดีเหมือนอย่างน้อยขอให้มีความสุขในการดูคลิปของผม คืนนี้ผมคงต้องนอนนะครับ พรุ่งนี้ผมมีงานต้องไปถ่ายโฆษณา ก็คงกุ๊ดไนท์ทุกๆคน ขอให้ทุกคนฝันดี พรุ่งนี้หวังว่าตื่นมาเราคงเจอกันใหม่ในคลิปใหม่ กุ๊ดไนท์ครับ